สวัสดีครับ วันนี้ ผม มาชวนเพื่อนๆดูโฉนดนะครับ โครงการของผมเนื้อที่ ประมาณ 19 ไร่กว่าๆก็ เกือบจะ 20 ไร่อะครับ ซึ่งก็อยู่ตำบลระแหงอำเภอลาดหลุมแก้ว ปทุมธานีครับ อันนี้คือโฉนด ดั้งเดิมโฉนดเริ่มต้นนะครับ เกือบ 20 ไร่ ผมก็เลยมาแบ่งครับ เป็น8แปลงย่อย แล้วก็มีแปลงคงก็คือเป็นถนนในโครงการครับ แปลงที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 ตั้งแต่แปลงที่ 1 ถึงแปลงที่ 7 นะครับ ก็เนื้อที่ 2 ไร่ถ้วน แปลงสุดท้ายคือแปลงที่ 8 เนี่ย ประมาณไร่ครึ่งครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นถนนครับ เป็นถนนในโครงการ กว้าง 8 เมตร ซึ่งผมก็จะยก ให้เป็น สาธารณะนะครับ รวมแล้วก็ทั้งหมดคือ 9 แปลง เดี๋ยวมาดูรายแปลงนะครับ อันนี้เป็นที่ว่าแบ่งแยกไป อันนี้เป็นชื่อบริษัทนะครับ เป็นชื่อบริษัทของผมเองครับ บริษัท LoveHands Property อันนี้ก็แบ่งเป็นแปลงๆ 2 ไร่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  แปลงสุดท้ายไร่ครึ่งครับ นี่มาดูโฉนดรายแปลงนะครับ อันนี้คือแปลงที่ 1 2 ไร่ ติดถนนเทศบาล 5 ครับ แปลงที่ 1 2 ไร่ ด้านหลังก็ยัง ไม่มีชื่อใครนะครับ อันนี้แปลงที่ 2 ก็ 2 ไร่ น่าจะกว้างมากเลยครับ เพราะถนนในโครงการประมาณนี้ เรายืนบนถนนโครงการและหันหน้าเข้าหาที่ดินจะหน้ากว้างมากเลยครับ ไม่มีรายชื่อนะครับ ยังเป็นเพิ่งจะออกโฉนดมา แปลงที่ 3นะครับ ก็ 2 ไร่เหมือนกัน แปลงที่ 4 2 ไร่เหมือนกันนะครับ แปลงที่ 5 ก็ 2 ไร่เหมือนกันนะครับ รูปร่างแปลงเป็นประมาณนี้ครับ <coughs> แปลงที่ 6 ครับ 2 ไร่ แปลงที่ 7 ก็ 2 ไร่ครับ แปลงที่ 8 อันนี้ครับ แปลงสุดท้ายก็ไร่ครึ่งครับ 1 ไร่ครึ่ง เกษตรนิดหน่อยครับ อันนี้ก็จะเป็นถนนในโครงการ วิ่งมาแล้วก็มาสุดที่ดินแปลงที่ 8 ครับ ก็ยังไม่มีชื่อใคร ครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจ บ้าน ที่ดินครับที่ดินที่ปลูกบ้านริมน้ำ นะครับ เป็นในฝันของหลายๆคน บรรยากาศธรรมชาติจริงๆครับ แต่ว่ามันอยู่ในย่าน ที่เจริญแล้วนะครับ ไม่ใช่ชนบท ก็มีเพื่อนบ้าน มีถนน มี ความสะดวกสบาย แต่บรรยากาศแบบธรรมชาติ ผมจะมี ขุดสระ แล้วก็ปลูกเรือนรับรอง นะครับ ให้ฟรีครับ สามารถอยู่ได้จริง มีน้ำมีไฟอยู่ได้จริง นะครับ ส่วน ถ้าเพื่อนๆอยากจะซื้อไป แล้วก็เอาไว้อยู่ไปก่อนก็ทำได้ และถ้าพร้อมเมื่อไหร่ ก็ค่อยปลูกบ้านในฝันของตัวเองเพิ่มเติม เพราะเนื้อที่มันเยอะมากครับ ต้อง2 ไร่ ก็สามารถปลูกบ้าน ภายหลังได้นะครับ หรือถ้าจะซื้อที่ดินเปล่าอย่างเดียว ก็มาพูดคุยกันครับ น้ำไม่ท่วมแน่นอนครับ เจ้าของขายเองครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ ผมจะเจาะลายแปลงครับว่าหน้ากว้างลึกเท่าไหร่ แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ